ที่ผ่านมาฉันคงไม่มีแค่มากูนี่คือการเอาชีวิตรอดคืนแรกนะครับ เอาเฮ้ยเข้ามาได้เลยว่าเจ๋งอ้าวแล้วเอาชีวิตรอดคืนแรก
คุณเห็น skin ผมไหมเนี่ย
แป๊บนึงนะผมตัดต้นไม้อยู่ กำลังโฟกัสการเป็นช่างตัดไม้ไหน ไหนวะ
เห็นไหมเนี่ย
ดูนะหันหน้ามาหันหน้ามา <laughs> เหมือนหมีเลยตัดไม้แล้วก็ หาอะไรกินไปเลยเหรอ
ตัดไม้ต่อ
ตัดอีกสัก30อันก็ได้เผื่อไว้ใช้ฉุกเฉินสร้างบ้านอะไรเงี้ยสรุปคืนแรกสร้างบ้านเราอยู่ไม้เบิร์ดสักพักแป๊บตัดไม้ก่อนที่ผมเจอไก่
นั่น ไม่เดี๋ยว หมด normal เนี่ยหมด hard เนี่ย
หมด normal มั้งจำไม่ผิด
ถ้าหมด hard นี่ตายถ้าเอาไว้ตอนกลางคืนนี่มอนเพียบ
เออ ต้องลองซะแล้วเดี๋ยวผมฆ่าไก่ก่อนไปไหนแล้ววะ เฮ้ย เฮ้ยไก่หาย อ้ออยู่กับหมูเราไปทางนู้นกัน โอ้ดอกไม้
ข้างๆแก
ดอกไม้เต็มเลย
ไม่ได้
ของผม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 ไอ้น้องไอ้น้องไอ้น้องของพี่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 ของฆ่ามันฆ่ามัน
พี่
ฆ่ามันฆ่ามันผมเก็บดอกไม้อยู่ผมเก็บดอกไม้อยู่
มา ซอมบี้สามตัว
หาไหน ว้าใส่หมวกด้วย ขวาโอ้โหโอ้โหโอ้โหตีผมนินจาผมอยู่ข้างบนนะ
เตรียมตัวแล้วหนึ่ง
โอ้แล้วไม้เบิร์ดมันแล้วไม้เบิร์ดคือสูงมาก ปุ๋ยอะไรเนี่ยอ๋อมันจะมืดแล้วเรามาไอหมู
ได้มีท็อตพอเรามีท็อตปุ๊บเราก็จะมีแสงสว่าง
แล้วเราก็จะมีใจขุดมันมากไม่สามารถหยุดขุดด้วยที่ขุดไม้ได้
ไม่สามารถหยุดได้พังไป
เอ้าที่ขุดหินโอ้โอ้โอ้ผมก้าวสู่ยุคนั้นแล้ว
หิน
ยุคหินโอ้ขุดเร็วมากว้าย
อยากเจอฐานมากกว่าตอนนี้
แล้วทำมีอะไรให้
อะไรอ่ะ
นิดแม่
เฮ้ยดอกมา
ดอกไม้อะไรดูเรื่องไม่นอนเช้ายังไงผมจะขึ้นไปสู้กับซอมบี้ละบายแล้วน็อตฝากลูกเมียด้วย
มัน
ปลูกข้าวปลูกข้าว โอ้นี่เศรษฐกิจพอเพียงป่ะแบบเนี้ย
เสียซอมบี้นะเสียซอมบี้อย่าคุณอย่าคุณแม่ค้าอย่าคุณ
<laughs> ผมขึ้นมาข้างบนละเดี๋ยวผมขออ้อยก่อน
ซอมบี้เสียซอมบี้ระวัง
กูไปแล้วว้ายว้าย ไอ้เหี้ย มาดิ เออไปแล้วไปแล้วกลัวแล้วกลัวแล้วกลัวแล้วจะปลูกอ้อยนี่โอ้โหเศรษฐกิจพอเพียง เฮ้ยเลเวล <laughs>